สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กุ๋ยมีเทคนิคใหม่ๆมาให้ลองเล่นกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่แอป PicsArt กันเลยค่ะ เข้าไปที่ PicsArt เลยนะคะ แล้วเขาจะมาทำแต่งภาพยังไงให้เหมือนเป็นภาพวาดเลยนะคะ แม่กุ๋ยเลือกรูปนี้มานะคะ เราก็เลือกเอฟเฟกต์ค่ะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือกที่ เอฟ เอ็กซ์ ค่ะ เห็นแถบบนที่เลื่อนไปเลื่อนมาไหมคะ เราก็ไปเลือก ที่ เอช ดี อาร์ นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อน เอช ดี อาร์ จะมีสองแบบนะคะ เอช ดี อาร์ อันแรกนี่เห็นไหมคะ ภาพมันจะคมชัดกับรูปเดิมที่เราทำไว้ ถ้าอีกอันนึง เอช ดี อาร์ เหมือนกันค่ะ แต่จะเป็นรูปขาวดำ เพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะคะว่าอยากได้ภาพที่เราไปแต่ง เป็นขาวดำหรือเป็นภาพสีนะคะ ถ้าเป็นภาพสีก็จะคมชัดขึ้นเหมือนภาพวาดแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็กดเซฟได้เลยนะคะ หรือถ้าอยากจะเลือกเป็นแบบขาวดำก็เลือกแบบนี้ ภาพก็คมชัดเด่นขึ้นมาอีก แต่ว่าเป็นในรูปแบบขาวดำ แล้วแต่ว่าจะเลือกแบบไหนนะคะ แม่กุ๋ยเลือกเป็นภาพสีนะคะ แล้วก็กดเซฟได้เลยค่ะ เท่านี้เราก็จะมีภาพเหมือนที่แตกต่าง ลองไปเล่นดูกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้แม่กุ๋ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ